านนะคะ ค่ะ วันนี้พี่เจียวไข่นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่เจียวไข่จะใส่บาตรนะคะพี่ก็ว่า ตอนเจียวไปค่ะสู้ๆไปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สู้ไปค่ะสู้ๆไปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้ ให้เห็นตอนที่น้ำมันเดือดเดือดแล้วเราเทไข่ลงไปนะคะ คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้มี อะไรที่มาแบ่งปันก็ เจอกันใหม่นะคะค่ะ สู้แรงนะคะเพื่อนๆก็หลีกเลี่ยงก่อนนะคะให้เราผ่านสร้างการสร้างรายได้ก่อนนะคะ ระบบก็จะได้เตือนเรามา ถ้าเราไม่เจอจริง กับตัวเองจริงก็ไม่สามารถที่จะเล่าบอกเพื่อนๆได้นะคะ ค่ะนี่ก็คือ เพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะเตือนนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าผ่าน การสร้างรายได้แล้วระบบก็จะเตือนมาค่ะลงไปแต่ระบบก็ยังจับได้ว่า ยังมีน้ำมันที่เดือดเตือนนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าผ่าน การสร้างรายได้แล้วระบบก็จะเตือนมาค่ะลงไปคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้มี อะไรที่มาแบ่งปันก็ เจอกันใหม่นะคะค่ะ สู้ๆก็ลบคลิปนั้นไปค่ะ ระบบก็แจ้งมาว่าลงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันที่ยังนะคะเวลาเราลงคลิปไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความหวังดีค่ะคือประสบการณ์เมื่อเช้าเองค่ะเมื่อเช้านะคะเวลาเราลงคลิปไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความหวังดีค่ะคือประสบการณ์เมื่อเช้าเองค่ะเมื่อเช้าคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้มี อะไรที่มาแบ่งปันก็ เจอกันใหม่นะคะค่ะ สู้ๆเพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะเพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะก็ลบคลิปนั้นไปค่ะ ระบบก็แจ้งมาว่าลงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันที่ยังก็ลบคลิปนั้นไปค่ะ ระบบก็แจ้งมาว่าลงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันที่ยังเพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ อยู่นะคะ พี่ลงไม่ได้ค่ะลง ลงคลิปสั้นไม่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาค่ะ ประสบการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะ เนาะ ค่ะพี่นะคะเวลาเราลงคลิปไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความหวังดีค่ะคือประสบการณ์เมื่อเช้าเองค่ะเมื่อเช้าแรงนะคะเพื่อนๆก็หลีกเลี่ยงก่อนนะคะให้เราผ่าน สร้างการสร้างรายได้ก่อนนะคะ ระบบก็จะได้เตือนเรามา ค่ะ วันนี้ก็มา เอ่อ แบ่งปันประสบการณ์เพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะเดี๋ยวพี่ก็ไม่ได้ ให้เห็นตอนที่น้ำมันเดือดเดือดแล้วเราเทไข่ลงไปนะคะระบบก็เตือนมานะคะ ค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นมือใหม่เนาะยังไม่ผ่านการ สร้างรายได้ระบบเขาก็ไม่เตือนก็ลบคลิปนั้นไปค่ะ ระบบก็แจ้งมาว่าลงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันที่ยัง แต่ระบบก็ยังจับได้ว่า ยังมีน้ำมันที่เดือดก็โหลดโหลดไม่ได้นะคะ ระบบก็เตือนมาเราก็ ไปทำการลบ ก็ แค่นั้นค่ะ ค่ะ ถ้าเราไม่เจอจริง กับตัวเองจริงก็ไม่สามารถที่จะเล่าบอกเพื่อนๆได้นะคะ ค่ะนี่ก็คือ เตือนนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าผ่าน การสร้างรายได้แล้วระบบก็จะเตือนมาค่ะลงไปเห็นน้ำมันเดือด เดือดนะคะ ค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆแบ่งปันประสบการณ์ที่เราเจอจริงนะก็ลบคลิปนั้นไปค่ะ ระบบก็แจ้งมาว่าลงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันที่ยังนะคะเวลาเราลงคลิปไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความหวังดีค่ะคือประสบการณ์เมื่อเช้าเองค่ะเมื่อเช้าพี่ก็ไม่ได้ ให้เห็นตอนที่น้ำมันเดือดเดือดแล้วเราเทไข่ลงไปนะคะ ค่ะเนาะ ฉะนั้นแล้ว เอ่อ เอาค่ะ ประสบการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะเนาะ ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียง เคาะตะหลิวเคาะกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นส่อไปในแนวความรุนแรงเพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะถ้าเรายังไม่ผ่านนะคะก็ ทำกับข้าว น้ำเดือดน้ำมันเดือด สวัสดีค่ะ อ่านนะคะ ค่ะวันนี้พี่เจียวไข่นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่เจียวไข่จะใส่บาตรนะคะพี่ก็ว่า ตอนเจียวค่ะ ประสบการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะเนาะ ค่ะพี่คลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้มี อะไรที่มาแบ่งปันก็ เจอกันใหม่นะคะค่ะ สู้ๆเพื่อนๆได้รับสาระบ้างไม่มากก็น้อยค่ะแรงนะคะเพื่อนๆก็ หลีกเลี่ยงก่อนนะคะให้เราผ่านสร้างการสร้างรายได้ก่อนนะคะ ระบบก็จะได้เตือนเรามาเตือนนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าผ่าน การสร้างรายได้แล้วระบบก็จะเตือนมาค่ะลงไปแต่ระบบก็ยังจับได้ว่า ยังมีน้ำมันที่เดือด แต่ระบบก็ยังจับได้ว่า ยังมีน้ำมันที่เดือด การแบ่งปันนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็ หวังว่าระบบก็เตือนมานะคะ ค่ะ ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นมือใหม่เนาะยังไม่ผ่านการ สร้างรายได้ระบบเขาก็ไม่เตือนก็ลบคลิปนั้นไปค่ะ ระบบก็แจ้งมาว่าลงไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นน้ำมันที่ยัง แต่ระบบก็ยังจับได้ว่า ยังมีน้ำมันที่เดือดเอาค่ะ ประสบการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะเนาะ ค่ะแต่ระบบก็ยังจับได้ว่า ยังมีน้ำมันที่เดือดอ่านนะคะ ค่ะวันนี้พี่เจียวไข่นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่เจียวไข่จะใส่บาตรนะคะพี่ก็ว่า ตอนเจียวนะคะ ค่ะวันนี้พี่เจียวไข่นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่เจียวไข่จะใส่บาตรนะคะพี่ก็ว่า ตอนเจียวนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ถ้าผ่าน การสร้างรายได้แล้วระบบก็จะเตือนมาค่ะลงไปสู้ไปค่ะสู้ๆไปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ค่ะเนาะ ฉะนั้นแล้ว เอ่อ อ่านนะคะ ค่ะวันนี้พี่เจียวไข่นะคะเพื่อนๆจ๋า พี่เจียวไข่จะใส่บาตรนะคะพี่ก็ว่า ตอนเจียว สวัสดีค่ะ นะคะเวลาเราลงคลิปไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้วยความหวังดีค่ะคือประสบการณ์เมื่อเช้าเองค่ะเมื่อเช้า อยู่นะคะ พี่ลงไม่ได้ค่ะลง ลงคลิปสั้นไม่ได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียง เคาะตะหลิวเคาะกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นส่อไปในแนวความรุนแรงค่ะ ประสบการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะเนาะ ค่ะพี่ ค่ะ วันนี้ก็มา เอ่อ แบ่งปันประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์เมื่อเช้านี้ค่ะเนาะ ค่ะแรงนะคะเพื่อนๆก็หลีกเลี่ยงก่อนนะคะให้เราผ่านสร้างการสร้างรายได้ก่อนนะคะ